สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปปั่นจักรยานรอบบึงสีไฟนะครับ ตอนนี้ เราก็ได้เช่าจักรยานมานะครับ ก็คือจุดเช่าจักรยานนี่มีอยู่โดยรอบบึงสีไฟนะ วันนี้ผมเลือกมาเช่าในจุดที่ เกือบสุดท้ายนะครับอยู่คือ เป็นจุดเหมือนจุดจอดรถเลยจุดจอดรถมาไกลพอสมควรนะครับ เพราะว่าวันนี้ผู้คนจะเยอะนะครับ เดี๋ยว ลองดูเส้นทางที่เราจะต้องปั่นรอบนะครับ นะครับ ไฟไกลๆตรงโน้นนะครับ ที่เราต้องปั่น รอบบึงสีไฟ ระยะทางโดยรวมนะครับ ตามข้อมูลก็คือ สิบจุดสองแปด กิโลเมตรนะครับ คือ สิบ กิโลเมตรกว่าๆตอนนี้เวลาก็ สิบแปดนาฬิกากับสามนาทีนะครับ แต่ดูแล้วบรรยากาศก็จะ มืดมืดหน่อยนะครับ เพราะว่า เข้าจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนาะ ก็จะมืดเร็วหน่อยนะครับ ตอนนี้ข้างทางก็ ก็จะมืดนิดนึง แต่โดยรอบบึงสีไฟก็จะมีไฟลายทางนะครับ เป็นระยะก็สว่างไสวไม่ไม่น่ากลัวนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นถนนที่เป็นถนนรอบบึงเนาะ ตรงนี้ก็เป็นถนนสำหรับ การปั่นจักรยานและ สำหรับการวิ่งออกออกกำลังกายในตอนเย็นนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นบริเวณบึงบัว บึงสีไฟนะ ตอนนี้ วันนี้ ผู้คนก็ คืออาจจะเป็นช่วงเย็นแล้วนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ด้านขวามือก็เป็นถนนนะครับ ก็จะมีจักรยานอยู่ประปรายนะครับ ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะ มาชมบรรยากาศโดยรอบบึงสีไฟกันนะครับ วันที่ผมมาก็เป็นวันที่สองพฤศจิกายนนะครับ ก็เข้าสู่ต้นฤดูหนาวเนาะ อากาศก็จะ ค่ำเร็วหน่อยนะครับ คือเคยมาก่อนหน้านั้น สิบแปดนาฬิกานี่ดวงอาทิตย์ยัง ยังมีแสงนะครับ แต่วันนี้ สิบแปดนาฬิกานิดๆเองนะครับ ตอนนี้ สองข้างทางมืดเลยนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นบึงสีไฟ ด้านขวาก็จะเป็น บริเวณรอบบึงนะ รอบที่มีถนนนะครับ ตอนนี้ผมก็ปั่น มาเรื่อยๆ ผู้คนก็ ไม่ค่อยมี เพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะ ก็คงจะกลับกันละมันบางส่วนนะครับ ในในส่วนที่มันเป็น เส้นทางที่ เส้นทางของจักรยานนะครับ ระยะทางก็ สิบ กิโลเมตรนะครับ สิบ กิโลเมตรกว่าๆเนาะ สิบจุดสองแปด กิโลเมตรนะครับ ช่วงที่ผมปั่นตรงนี้ ไอ้ตรงด้านนี้จะเป็นที่มันมืดๆเนาะ แต่ก็ไม่น่ากลัวนะครับ ด้านซ้ายที่นี้จะเป็นบึงบัวนะครับ เป็นบึงบัว ไฟก็สว่างไสวนะครับ มีไฟลายทางตลอดระยะทางที่ที่เราปั่นไปนะ แต่แต่ผู้คนก็จะไม่ค่อยมีหน่อยเนาะ เพราะเรามาค่ำแล้วนะครับ ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ ด้านที่เห็น แสงไฟด้านขวามือนั่นนะครับ ก็จะเป็นส่วนของบึงสีไฟที่เป็นส่วนส่วนเก่าเนาะส่วนดั้งเดิม ที่มีรูปจระเข้ถ้าใครเคยมาบึงสีไฟนะครับ ก็จะเป็นรูปชาละวัน ตัวใหญ่ๆนะครับ ในส่วนโน้นก็จะมีทั้ง ที่เป็นศาลาสำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่เขาเพาะพันธุ์ปลาเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นคนที่เข้ามาตกปลานะครับ ในบริเวณบึงเหมือนเขาสร้างถนนที่ปั่นจักรยานเนี่ย ผ่ากลางบึงนะครับ รอบรอบบึง เรียกว่าบึงสีไฟโฉมใหม่ ด้านด้านด้านซ้ายมือผมนี้นะครับนี่ตรงนี้จะเป็นบริเวณสนามหญ้า ที่เราไปจนถึงจุดที่เป็นจุดจอดรถจุดที่มีห้องน้ำร้านค้านะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นส่วนที่เป็นบึงส่วนส่วนเก่าเนาะ ส่วนส่วนใหม่อยู่ด้านโฉมใหม่อยู่ด้านซ้ายนี่นะครับ ที่เป็นอยู่ในโครงการเฉลิมพระเกียรตินี่นะครับ โครงการพัฒนาเพื่อเฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็จะมีแสงไฟเพราะว่าด้านหน้านี่คือถนนรอบบึงนะครับถนนรอบบึงสีไฟ ด้านซ้ายก็จะเป็นสนามหญ้าที่ ในช่วงเย็นเนี่ยผู้คนก็จะมานั่งพักผ่อนตรงนี้นะครับ ก็จะเยอะมากแต่วันนี้ผมมาค่ำแล้วเนาะคนก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็จะไปกระจุกอยู่ในบริเวณที่เป็นร้านค้า กับบริเวณที่เป็นสนามหญ้าตรงนี้แหละครับ ก็จะทอดยาวไปเลยนะ จุดเช่าจักรยานก็จะอยู่ด้านขวามือรอบบึงเนี่ยนะครับ ก็จะมีไปเรื่อยๆจนสุด วันนี้ผมมาเช่าในจุดที่อยู่ท้ายๆสุดก็จะอยู่ไกลออกไปอีกหน่อยเพราะว่าจุดตรงเนี้ยตอนที่ผมมานั้นรถเยอะมากนะครับก็หาที่จอดรถไม่ได้ก็เลยขับไปเรื่อยๆ นะครับผู้คนก็จะมานั่ง พูดคุยกัน ตรงนี้เขาน่าจะปั่นเสร็จแล้วน่าจะคืนจักรยานนะครับ ด้านขวามือ ก็จะมีทั้งร้านค้านะครับ ร้านค้าที่เป็น ชาวบ้านบ้านบ้านคนนะครับ ที่เขาเปิดเป็นร้านเนาะ แล้วก็ร้านที่เป็นลักษณะของการตั้งเต็นท์ตั้งเพิงนะครับสำหรับขายคือเป็นแบบชั่วคราวกับแบบถาวรนะครับ ในด้านขวามือก็จะมีเป็นถนนรอบบึงนะครับ ด้านในก็จะเป็น ถนนที่สำหรับในการปั่นจักรยานนะ นี่ก็ยังมีผู้คนยังเดินอยู่นะครับ นะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศนะครับ ไปด้านหน้าตรงโน้นจะเห็นแสงไฟโน่นเลยครับ จุด เป้าหมายเราต้องเลยตรงนั้นไปอีกนะครับ เพราะว่าจุดที่ผม เช่าจักรยานนั้นจะเป็นจุดที่เลยจุดที่เป็น ที่เรียกว่าที่มีวันนี้เหมือนจะมีงานนะก็ขับรถผ่านมีงานนะครับ ต้องผ่านจุดนั้นไปอีก ปกติเราก็จะจอดตรงบริเวณแสงไฟนั่นแหละครับ เขาจะเป็นที่จอดรถ แล้วก็จะมีห้องน้ำเนาะ ก็จะมีร้านค้ามีจุดเช่าจักรยานที่เยอะๆพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ยังมีผู้คนนั่งอยู่ในสนามหญ้า อย่างประปรายนะครับ ไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่ ร้านค้าก็เริ่มมี เป็นลายทางไปนะครับนี่ครับ เป็นลักษณะร้านค้าชั่วคราว อันนี้เหมือน เพิ่งจะมาเช่าปั่นนะครับ อันนี้ก็หกโมง จะครึ่งแล้วนะครับหกโมงจะครึ่งละ เราใช้เวลาปั่นก็ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่สี่สิบห้านาทีละ คือถ้าปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบไม่ร้อนเขาบอกใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ถ้าปั่นแบบเร่งๆก็ก็แล้วแต่เนาะ ก็ มาปั่นหลายรอบละนะครับ มามาเที่ยว ที่พิจิตรนะครับ ก็หลายครั้งบางทีก็ปั่นรอบมาคือมาเตวันก็จะปั่นรอบก็เราก็จะมานั่งบริเวณที่เป็นสนามหญ้าซ้ายมือนี่นะครับ อันนี้ก็ยังมีผู้คนมานั่งอยู่เนาะ มีผู้คนยังเดินแล้วก็นั่งอยู่นะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะไปดูอีกทีตรงจุดที่ผู้คนเยอะๆนะครับ ตรงนี้ร้านค้าก็จะเริ่มเยอะแล้วนะครับ เรียงรายกันเยอะมาก มี ร้านค้าประเภท อาหารพวกทอดพวกปิ้งพวกย่างนะครับ ก็จะ มีอย่างหลากหลายเนาะนี่เขาคงเพิ่งมาเช่ากันนะครับปั่นจักรยานปั่น มีร้านค้าเยอะนะครับ ด้านหน้าก็จะมีแสงไฟ ซึ่งเป็นลานจอดรถนะครับที่ที่ผู้คนมักจะไปจอดตรงนั้นกันนะครับ จุดตรงนี้ด้านซ้ายมือนี่นะครับ ก็จะมีการ ประดับประดาไฟอย่างสวยงามนะ สำหรับใครที่ชอบถ่ายภาพนะครับ มา เที่ยวเมืองพิจิตรเที่ยวบึงสีไฟก็มาเก็บภาพเป็นที่ระลึกได้นะครับณจุดตรงนี้เนาะ ผู้คนก็ นั่ง มีเก้าอี้ให้เช่าด้วยนะครับ ทุกคนก็นั่งกัน ลายนะครับ มีเก้าอี้ให้เช่า มีเสื่อให้เช่านะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมา ด้านขวามือนี้ก็ ร้านค้าก็เริ่มแน่นหนานะครับ ตรงหน้าตรงโน้นก็ผู้คนก็จะเริ่มแน่นหนาแล้วนะ มีคนปั่นจักรยาน เยอะขึ้นนะครับ คงจะปั่นอยู่บริเวณนี้เขาคงไม่ได้ปั่นรอบบึงนะครับ น่าจะปั่นดูร้านอาหารกัน หรือหรือก็จะปั่นรอบบึงก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าตอนเรามาจากตรงโน้นนะครับ ไม่ ไม่ค่อยมีผู้คนสักเท่าไหร่เนาะ แต่เขามากระจุก กันอยู่ในบริเวณตรงนี้กันนะ นี่ครับ ด้านขวามือก็ยังเป็นร้านค้าที่ ทอดยาวเลยนะครับ ด้านหน้านี้เริ่มผู้คนเริ่มหนาแน่นนะครับนี่ครับ ด้านซ้ายผู้คนกำลังนั่งพูดคุยกัน รับประทานอาหารกันใน วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับวันพักผ่อน นะครับ ที่ผมบอกด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็นลานจอดรถนะครับ ผู้คนก็จะมากมาย มากระจุกกันอยู่บริเวณตรงนี้นะ เริ่มแน่นหนานะครับ ตรงนี้ต้องจักรยานอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะมีทั้งจักรยานที่เด็กปั่นสวนทางไป ผู้คนเดินข้ามถนนตัดไปตัดมานะครับ ต้อง ใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับ ในช่วงนี้ เดี๋ยวก็ ภาพก็จะหน่อยนะ ต้องขับสองมือละ ต้องถือกล้องด้วยเนาะ นะครับ ต้องระมัดระวังครับ ด้านซ้ายคนก็นั่งกันอย่างแน่นหนานะครับ ด้านซ้ายมือเป็นสนามหญ้านะครับ เอาไปมาจากตรงที่เราผ่านมาโน่น ตรงโน้นนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นจุด ลานจอดรถนะครับ จุดลานจอดรถ ที่ผู้คนมาก็จะมาจอดในบริเวณตรงนี้เพราะจะมีห้องน้ำมีลานกว้างๆให้จอดนะครับ แต่วันนี้เหมือนจะมีงานนะครับ มีงานแสดงสินค้า ตอนขับรถผ่านเห็นเขามี รถโบราณมาจอดโชว์นะครับเนี่ยครับ มีแสงไฟ อย่างมากมายผมต้อง ขับอย่าง ระมัดระวังหน่อยนะครับ ในงานด้านขวามือนี้นะครับ เราต้องผ่านตรงนี้ไปอีกนะครับ เพราะว่า ตอนเราขับรถผ่านเห็นแล้วว่ามันผู้คนหนาแน่นมากแล้ว ที่จอดไม่มีก็เลยต้องขับเลยไปเรื่อยๆ จนไปเจอที่จอดรถแล้วก็ ที่เช่าจักรยานนะครับ เราก็เลยเช่าตรงโน้นนะครับนี่ผมก็จะมาจอดแถวนี้แหละครับ จอดรถแถวนี้ก็จะปั่น ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศ ผ่านตรงนี้ไปก่อนนะ ตอนนี้เราก็เลยจุดที่มีผู้คนอยู่อย่างหนาแน่นออกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะโล่งๆละ เห็นไหมครับว่าจะไม่มี จักรยานมาปั่นนั้นให้เราเห็นนะครับ ก็มีผู้คนก็ยัง วิ่งเดินวิ่งอยู่ มีอยู่นิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ใกล้ เวลาตอนนี้ก็จะใกล้หนึ่งทุ่มแล้วนะครับ มืดแล้ว มีจักรยานเอานี้มีคนเรามาอยู่นะครับ น่าจะเข้าจุดเดียวกับเราที่เราเช่าแล้วคงจะปั่นย้อนกลับไป ในบริเวณที่เป็นจุดที่เขาจัดงานกันนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ ครับ เดี๋ยวก็จะปั่นไปตรงโน้นแล้วครับ ตรงจุดเริ่มต้นใกล้แล้วนะครับ ก็จะถึงเป้าหมายละ สิบกิโลเมตรกับอีก สิบจุดสองแปด กิโลเมตรนะครับ ตาม เซิร์ชมาด้านหลังคือด้านที่เราปั่นมานะครับ แสงไฟรอบบึงอ่ะเห็นอย่างสวยงามเลยนะครับ ในตอน มืดค่ำ ปั่นในช่วงนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าร้อนครับ ไม่มีแสงแดด นี่ก็ยังมีผู้คนยังปั่นอยู่นะครับ เราก็เป้าหมายเราข้างหน้านะครับ จุดเริ่มต้นที่เราเช่าจักรยานก็จะได้ไปคืนจักรยานแล้วหารับประทานตอนเย็นกัน ชมบรรยากาศช่วงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ปั่นจักรยานมาถึงเป้าหมายแล้วนะครับ เป็นเป้าหมายเป็นร้านที่เราเช่าจักรยาน ผมจอดจักรยานแล้วก็เลยยังไม่ได้คืนจักรยานนะครับ แต่เดินมาดู ตรง จักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ นี่นะครับ เขาบอกว่าเป็นสนามจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ แต่ก็ไม่ไม่ใช่จักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ นะ คือพูดง่ายๆคือสนามจักรยานวิบากนะครับ เขาจะมี เนินลูกระนาด เด็กๆก็จะชอบนะ มีทั้งแบบให้เด็กเล็กๆใช้ขาไถเอานะครับนี่ครับ เป็นเนินสูง รอบๆเขียวๆตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าเทียมเนาะ ตรงนู้นก็จะเป็นลักษณะของยางยางมะตอยนะ ลาดยางมะตอยนะครับ ก็ดูแล้วแข็งแรงดี นี่นะครับ บริเวณจุดตรงนี้ เนี่ยเด็กๆก็จะชอบนะครับ เมื่อเย็นนี้ตอนตอนเราตอนเราเริ่มต้นเด็กๆก็จะเยอะ อันนี้ก็ใกล้จะหนึ่งทุ่มละ เด็กก็ยังเยอะอยู่เนาะยังปั่นเนี่ยนะครับ นี่ครับสนามจักรยาน นะครับ นี่ก็เป็นเส้นทางเป็นจุดเริ่มต้นที่เรามาปั่นจักรยานในวันนี้นะครับ รอบบึงไปทางโน้นนะครับ แสงไฟไกลๆ โดยรอบบึงสีไฟนะครับ ก็ คลิปนี้คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ